เอรัสยังมีผลิตภัณฑ์อีกกลุ่มหนึ่ง Commercial Product ชื่อ Active Tech คุณสมบัติของ Active Tech เนี่ยก็คือสามารถไปฝังในระบบคอยล์เย็นของแอร์รวมได้นะครับแอร์รวมที่เราชอบเรียกว่า Central Air เพราะฉะนั้นระบบเนี่ยเป็นระบบที่ unique Active Tech เนี่ยจุดมุ่งหมายก็คือใช้ระบบ Active Pure ในการดูแลเชื้อโรคในการดูแลไวรัส แล้วก็เช่นเดียวกันครับ ตัว Active Tech เนี่ยของเรามีใบ Certificate เกี่ยวกับเรื่องการดูแลโควิดไวรัสด้วย Product ในซีรีส์ของ Active Tech เนี่ยเราจะเรียกว่า รุ่น induct Induct เนี่ยจะมีหลากหลายรุ่นแล้วแต่ขนาดของห้องนะครับแล้วแต่ขนาดของคอยล์เย็นลักษณะของ induct ก็คือจะมีเซลล์ Active Pure เสียบเข้าไปในท่อลมของคอยล์เย็น ขนาดก็มีตั้งแต่รุ่น 500 นะครับรุ่น 750 รุ่น 2,000 รุ่น 5,000 แล้วก็รุ่น 10,000 นะครับสิ่งที่แตกต่างกันคือ พื้นที่อย่างรุ่น 10,000 เนี่ยจะใช้พื้นที่ได้ประมาณ 10,000 ตารางฟุต เราอาจจะไม่คุ้นเคยตารางฟุต เพราะว่าหน่วยในเมืองไทยเนี่ยเราใช้เมตรนะครับก็ได้เกือบๆ 1,000 ตารางเมตร ต่อตัวเสียบเข้าไปเลยในคอยล์เย็น ของตึกนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันคุณสมบัติของ Active Tech เนี่ยเนื่องจากมีระบบ Active Pure เพราะฉะนั้นอย่างแรกก็คือช่วยดูแล เรื่องเชื้อโรคไวรัส เชื้อรานะครับแล้วก็พวกแบคทีเรียต่างๆที่อยู่ในห้องนะครับก็คือ Active Pure เนี่ยจะออกมาตามกลีวท่อลมเลยในห้องนะครับเพราะฉะนั้นก็จะดูแลนะฮะแล้วก็รุ่นต่ำสุดก็คือรุ่น 500 ก็ใช้ได้ในราวสัก 40 ตารางเมตร ปัจจุบันเนี่ยมีลูกค้าที่เป็นหน่วยงานราชการหรือโรงพยาบาลในเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศใช้กันแล้วมากว่า 6 ปี นะครับเพราะฉะนั้นเป็นที่ยอมรับกับ โรงพยาบาลชั้นนำในประเทศไทย นะครับแล้วก็เช่นเดียวกัน สามารถใช้ตราที่เรียกว่า Certified Space Technology ซึ่งเป็นเทคโนโลยีจากยานอวกาศนำมาสู่พื้นโลกได้นะครับเนื่องจาก Active Pure เป็นระบบเดียวที่ Space Foundation พัฒนาระบบ Active Pure ขึ้นมาจากยานอวกาศมาใช้จริงบนโลกก็สามารถใช้ตรา Certified Space Technology ตัวนี้ได้นะครับมีการรับรองมาตรฐานอย่างครบถ้วน จากสหรัฐอเมริกา Aeras ก็ยังมีผลิตภัณฑ์ในกลุ่มที่เรียกว่า Commercial Product นะครับหรือในเมืองไทยเนี่ยเรียกว่า Industrial Product ก็คือกลุ่มที่ใช้ในอุตสาหกรรม Active Tech เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ใน Central Air นะครับ แบรนด์เนี่ยก็จะชื่อ induct นะครับ induct ก็จะมีตั้งแต่รุ่น 500 750 2,000 5,000 แล้วก็ 10,000 นะครับ ความแตกต่างของแต่ละรุ่นเนี่ยขึ้นอยู่กับพื้นที่ ขึ้นอยู่กับคอยเย็นของท่านครอบคลุมพื้นที่เท่าไหร่นะครับ รุ่นใหญ่สุดเนี่ยใช้ได้ถึง 10,000 ตารางฟุต ก็คือรุ่น induct หมื่น หมื่นตารางฟุตเนี่ยถ้าคิดเป็นเมตรของคนไทยก็ในราวเกือบๆ 1,000 ตารางเมตรนะครับ ในบางสถานที่ในบางพื้นที่ใช้ induct หมื่นแค่ 1 ตัวก็ครอบคลุมทั้งชั้นแล้วนะครับ ครอบคลุมทั้งชั้นแล้ว ลักษณะเด่นของตัว Active Tech เนี่ย ใน induct Series เนี่ยก็คือสามารถใช้กับระบบคอยเย็นที่เราเรียกว่า Central Air ได้ นะครับ ซึ่งระบบที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องเชื้อโรค เชื้อไวรัส เชื้อราเนี่ยจะหาระบบที่คล้าย induct เนี่ย ได้ยาก ในเมืองไทยที่ผมเห็นเนี่ยยังไม่มีระบบไหนที่ใช้ได้นะครับ นอกจากเขาใช้หลอด UVC กันเป็นประจำในห้อง คอยเย็นนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีผลในการกำจัดเชื้อโรคในห้องแต่อย่างไร เพียงแค่ลมสะอาดเท่านั้นนะครับ Active Tech ใน induct Series เนี่ยก็ได้รับการ Certified Space Technology ก็คือได้ตรา Certified Space Technology จาก Space Foundation เหมือนเช่นเคยนะครับ Space Foundation ก็เป็นองค์กรนะครับของพัฒนาร่วมกับ NASA ซึ่งให้การรับรอง เทคโนโลยีที่พัฒนาในโครงการอวกาศ แล้วมาใช้จริงในโลกนะครับ เขาก็จะรับรองแบบนี้ อย่างที่ผมเคยคุยแล้วว่า ARAS นะครับที่ใช้ระบบ Active Pure เป็นหนึ่งเดียวที่ได้รับตรา Certified Space Technology จาก Space Foundation จุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือในตัว Active Tech เนี่ยเราใช้ระบบ Active Pure ระบบ Active Pure เนี่ยมีเอกสารรับรองในการดูแลเชื้อ SARS-CoV-2 ก็คือโควิดไวรัส เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจความปลอดภัยในสถานการณ์โรคติดต่อต่างๆ เช่นเดียวกันตัว Active Tech เนี่ยได้ใช้ในเมืองไทยเนี่ยมากกว่า 6 ปีแล้ว มีบริษัทห้างร้านหน่วยงานราชการนะครับ โดยเฉพาะโรงพยาบาลชั้นนำในประเทศไทยแล้วก็ในต่างประเทศมีการใช้กันมาอย่างยาวนานแล้ว เพราะฉะนั้นก็เป็นที่มั่นใจได้ผลิตภัณฑ์ทุกตัวของกลุ่ม ARAS นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ARAS Valhalla Active Tech Beyond by ARAS นำเข้าตรงจากประเทศสหรัฐอเมริกาครับ